อืม
ป้าหวานอยากเป็นแขกรับเชิญไหมคะ
ไม่เป็น
อ๋อ
ไม่ต้องหมดนะวุ้นเส้น
ไม่หมดเหรอ
ไม่หมด ก็หมดอืดนะยายนะ
อืม พร้อมเอาปลาหมึกลง
อือหือ แล้วปลาหมึกก็ซ่อนอยู่ในนี้
อ่า
เติมอะไร
ถ้าเป็นแบบนี้ก็เติมน้ำตาลหน่อยนะ
หรอ
แต่นี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เติมน้ำตาลเลย เค็มเจี๊ยบ
ไม่กินเลยนั่นเองไม่กินหมู
ได้แล้ว เราจะไม่วางมันปลาหมึกเนี่ย เพราะร้อน
ได้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ต้องหั่นเป็นชิ้นเนาะแล้วก็ตัด
โอ้ทุบก็ไม่ได้กินหรอกอันเนี้ย แข็ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยหนวดมันเนี่ยไม่ต้องทุบ
ใช่หนวดมันไม่ต้องทุบกินแบบว่านั่นเลย
กินแบบเดียวใช่ปะ
วันนี้ครัวยายหนึ่งมีแขกรับเชิญนะคะ
ไอหมู
ก็ครัวยายหนิงไง แขกรับเชิญซึ่งทำการบ้านมาดีมากเพราะว่าสวมเสื้อเข้ากับ background ของบ้านยายมากเลยนะคะไม่น่าเชื่อเลย
ตอนนี้คือปลาหมึกอะไรอ่ะ
ปลาหมึกยักษ์
นี่คือเราจะใช้
ฮะ คุณวาลีคุยกับใครอ่ะแม่ซื้อ
คุณบาลี
คุณวาลีคุยกับแม่ซื้อเหรอ
ได้คุยคนเดียว
โอ้ยยำน่าทานมาก
ทานเลยจ้ะ
ไปเอาภาชนะอ้าวนี่ไง
นุ่นไงมาแล้วแล้วหยิบเลย
น้องหวานเจี๊ยบตักได้เลยค่ะ
หวานนึกว่าเป็นปลาหมึกปลาหมึกสีขาวๆก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนั้นน่ะหมึกสด
อันนั้นมันซ้ำเราทำไปแล้วค่ะ
อ้าว sorry
คงจะไม่ได้ติดตาม
ไม่มีเครื่องโลโลอ่ะ
ย่าทำเยอะมากจะไปติดตามอะไรล่ะ มันฝนไม่ตกอ่ะ
ขอดูได้ไหมคะ
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
เออ
ปั่นไม่หัก
โอ้ย น้องหนุ่มเก่งมาก นี่
อ่ะ
เอามาอีกตัวหนึ่ง
ทำให้ทันออเดอร์หน่อยนะคะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
เอาเนื้อคุณลูกค้า
โอ้ยฝนตกจริงๆนั้นน้ำไม่เข้าเหรอ
อากาศร้อน
อืมไม่ไม่เออมันตกตกประมาณนี้แหละคิด
ได้อยู่น้องหวาน
มันตกประมาณไหน
ว่า
แล้วเราจะไม่สู้แล้วเราจะสู้เหรอ
ก็เรายังต้องปิ้ง
นวดปลาหมึก
เรายังต้องเออยังต้องปิ้งปลาหมึกอยู่อะ ยังเหลือหนวด
แต่ฟ้ามาชิมของน้าตามเร็ว
ปลาหมึก
ก็ใช่สิแล้วพี่ตูบอกไม่เป็นไร
อ้าวฝนตกแล้ว
ไม่เป็นไรอะ
ตกแล้วเข้า เข้าบ้านเข้าบ้านเดี๋ยวหลานไม่สบาย
ผมน้ำมนต์ผมน้ำมนต์ผมน้ำมนต์นิดนึงผมน้ำมนต์นิดนึงยายชิมชิมมาดูดิ
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ใส่ก่อน
โอ้ยน้ำจิ้มปลาหมึกแซ่บแซ่บ
เอาจิ้ม หมดแล้วหมดเลย
แม่กับฝนมันลงเม็ดแล้วจริงๆนะ
เออรู้แล้ว
นะ
อ่านะ
ตั้มเหรอเนี่ยแต่ใส่ผักชีนิดนึงสวยไหมยายว่า
โอ้อยากใส่ก็ใส่กินกลับเลยไปดีไหม
อืม
หนวดมันอยู่ไหนฉันจะเอาไปปิ้งฉันจะกินหนวดมัน
อืมอร่อย
น้ำจิ้มอร่อย สูตรยายหนิง
ใส่ปลาร้าด้วย
เอา จริงเหรอ
ไม่มี
น้ำหุบเลยอ่ะ
อ่ะสุกแล้วเหรอ สุกแล้วก็เอามาสิ
ไม่ใช่ยายจะมาดูความสุขไง
พูดไม่ได้
ยายชอบแบบไหน
ไม่ได้
พูดไม่ได้
ก็เหมือนโอซาก้าหนาวมากไง
นั่นคืออะไรนู่น
ไม่ทันออเดอร์แล้วคุณลูกค้ามารอเต็มร้านเลย
แล้วอ่ะ
เหนียวมากเลยอ่ะ
มันอยู่หนังกลางแปลงไง
ได้ครับดูดิป้าหวานทำอะไรกัน
ป้าหวานตำปลาหมึก
พี่สายฟ้าจะช่วยป้าหวานไหม
อ่ะพี่สายฟ้าทำสักนิดนึง แรงๆนะครับ พี่สายฟ้ามีแรงเปล่าเนี่ย
มันอะไร
อ๋อมันอันไหนเกินต้องทำยังไงอ่ะพี่สายฟ้าจับสองมือสิจับสองมือเลยอ่ะปุ๊กปุ๊ก ได้ไหมคะ
เดี๋ยวทำให้
ได้ไหม อ่ะยุให้ยุทำให้อ่ะพี่สายฟ้าให้พายุทำอ่ะ พี่พายุพี่สายฟ้าพักอ่ะให้พายุทำพี่สายฟ้าพักมือก่อน
เอาหรอก
ยุทำแรงๆลูก
อ่ะระวังเดี๋ยวมันโดนมือเดี๋ยวโดนมือเดี๋ยวโดนมือ
พี่สายพี่สายฟ้าพักก่อนพักก่อน
เอาเลย
อ๋อเอามือแรงๆเอามือแรงๆอ่ะ
ทำทีละคนทำทีละคนโอเค อ่า
เออ เก่งมาก
อายุทำนับหนึ่งถึงสิบแล้วเดี๋ยวให้พี่สายฟ้าทำนะครับ
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม สี
สี่
่
ห้า
ห้า
เสร็จแล้ว
อ่ะตาพี่พี่สายฟ้าทำ
อ๋อเสร็จแล้วอ่ะโอเคโอเค
มันกินได้ยัง
ยังไม่ได้
สามสี่ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด
แปด
หมอ
เก้าสิบ
หมอหมอเป็นทำส้มตำเลย
ตำส้มตำเลยใช่อ่ะ
หมอเป็น
อ่ะทำต่อ
สองสามอ้าวทีละคนหมามี่บอกทำทีละคนเมื่อกี้ตาไข่
อายุ
ใช่เหรอ
พายุ
อ่ะหนึ่งสองสามพี่สายฟ้าระวังมือ
ที่ว่าจะให้
พี่สายฟ้าจับ
เอาพี่ฟ้าจับให้อ่ะ
พี่สายฟ้าจับ จับหูตัวเองก่อนเดี๋ยวมันโดนผ้าแบบนี้ไม่ได้อ่าหนึ่งสองไม่ได้พี่สายฟ้าจับหูตัวเองก่อนจับหู
จับหูอ่ะจับหูแบบนี้
โอเค หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะต่อไปตามพี่สายฟ้า
อ่ะตามตามพี่เสฟ้าแล้วอ่ะเอาจับหูจับหู
น้องพายุจับหูตัวเอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะต่อไปตามพี่พายุ
อ่ะ อ่ะพี่สายฟ้าจับหู
หนึ่งไม่ใช่ยุ
ไม่ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะ
คิด
อ่ะโอเค อ่ะ โอ้จะได้กินไหมเนาะ
สาวเจ้ยเหรอสาวเจ้ยอยู่ออสเตรเลียเหรอ
ตำมาเลย
งงมาก
เอาลูก
พี่สายฟ้าระวังครับเดี๋ยวมันโดนกระแทกหน้า
เห็นมันไปเก็บเห็ดปะเห็ดที่ขึ้นอยู่ที่หลังยา
เย้ได้กินชูด้วย
อุ้ย
ตอนนี้ไปปลูกถั่วพูบ้าง
อยู่
แต่ต้องทำงาน
ดมอ่ะ
พวกเยอะ
หอมไหมหอมไหม อ่ะดมที่หอมไหมลูก
กินได้ไหม
กินได้ไหมแม่
ได้ได้ได้อายุเอาไปอายุเอาไป
ได้ อ่ะให้ยุหนึ่งเส้น
อืม
ขอบคุณก่อน
อ่ะ
โอเคนี่นี่นี่ สายฟ้าหนึ่งชิ้นครับอ่ะขอบคุณก่อนครับ น่ารักมากครับ
อืม
อันนี้ด้วย อันนี้น่าจะกินได้แล้วนะ